สวัสดีค่ะ วันนี้สวน Alungkarn Garden จะมาบอกวิธีการขยายพันธุ์ฟ้าประทานพร หรือคนเราทั่วๆไปเรียกว่าต้อยติ่งนะคะ แบบนี้นะคะทำยังไงจากกิ่งเล็กๆแค่นี้จะได้มีมากมายไว้ในสวนของเรา มีวิธีการอย่างไรทำแล้วสวยทำแล้วได้มากมาย ลองมาชมกันดูนะคะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการปักชำนะคะทำยังไง หลังจากที่ครบเรียบร้อยแล้ว มีทราย กะละมัง หรืออะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ โดยที่ไม่รั่วนะคะ ทำโดยการเทน้ำลงไปเลยค่ะ เทน้ำลงไปเลยนะคะ ให้ชุ่มๆเลยค่ะ จ้ะแล้วหลังจากนั้นเราปรับพื้นที่ให้มันเท่าๆกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำ กิ่งฟ้าประทานพรแบบนี้นะคะ ลงไปเลยค่ะ เสียบไปเลย เสียบให้มากมายได้เลยค่ะ เหี่ยวๆก็ไม่เป็นไรนะคะ รอดค่ะ รอด 100% แต่ต้องใช้ทรายเท่านั้นนะคะ ดิน ไม่ควรใช้เลย ควรจะใช้ทรายอย่างเดียวนะคะ หรือถ้ามีขี้เถ้าปนนิดหน่อยได้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ เอาน้ำลงไปอีก ให้เปียกๆเลยค่ะ ให้น้ำขังได้ยิ่งดีนะคะ ทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ 15 วันนะคะ แล้วก็จะมาเป็นแบบนี้ ภายใน 15 วันดูนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นภายใน 15 วัน นี่เลยค่ะ 15 วันผ่านไปนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ 15 วัน เราจะได้แบบนี้นะคะ แล้ว เราค่อยเอา ไอ้ที่มีรากแบบนี้นะคะ มาปลูกลงในกระถาง หรือปลูกลงในแปลงได้เลย แต่ขอย้ำว่าถ้าอยากให้สวยไวโตไวให้ใส่ทรายเยอะๆนะคะ หลังจากที่ครบ 15 วันแล้วใช่ไหมคะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะ ได้แบบมีรากแล้วนะคะ เราลองเอามาลงกระถางกันดูนะคะ อันนี้คือดินจาก Alungkarn Garden นะคะ ดินจากใบไม้แห้งค่ะ เรามีขายนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็ขุดเลยค่ะ จกลงไปแบบนี้เลย แล้วก็เอา ต้นไม้ของเราลงไปเลย เนี่ยอย่างนี้เลยนะคะ เสียบลงไปเลยค่ะ อยากได้กี่สี เราก็ใส่ลงไป หรืออยากได้หนาแค่ไหนก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มๆ พอเราปลูกแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ เอาแบบนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้น อีกประมาณ 7 วันเขาก็จะสดชื่น แตกยอดใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมติดตามของ Alungkarn Garden เราจะมาบอกวิธีการขยายพันธุ์ต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิด โดยที่จะไม่ปิดบังเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมีดอกไม้เยอะๆ สวยๆ เหมือน Alungkarn Garden นะคะ สวัสดีค่ะ